ขอขอบคุณหลายเลยนะครับที่สั่งไปใช้งานกันสำหรับโต๊ะวางเตาแก๊สสแตนเลสแท้ตัวนี้ ซึ่งตัวที่ผมนำมาใช้งานนะครับจะเป็นรุ่นหนามีบังลมนะครับขนาดความกว้าง 120 เซน3 ชั้น ในตัวเลือกก็จะมีตั้งแต่ 80 เซน100 เซนติเมตรและก็ 120 เซนติเมตรราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยมาจนถึงหลักพัน ตัวนี้โครงสร้างแข็งแรงครับช่องวางถังแก๊สวางตัวหัวแก๊สได้ 2 หัว วางเครื่องปรุงวางหม้อนะครับผมบ่เป็นสนิมใช้งานได้ยาวไปเลยพี่น้องครับเนี่ยรอยเชื่อมดีมากๆครับเฮามาประกอบเองได้ง่ายๆสินค้าตรงปกดูจากที่รีวิวได้ขอบคุณหลายเลยที่สั่งไปใช้งานกันพี่น้องครับมันใส่ดีรับหนักได้เยอะจริงตัวนี้ก็เลยอยากมาแนะนำนะครับผมนี่เวลาเราจะ ใช้งานมันกะนี่ครับรับหนักได้เยอะจริงเลย ที่สำคัญคือสแตนเลสเนี่ยมันทำความสะอาดง่ายเวลาพี่น้องทำอาหาร มันมีคราบน้ำมันคราบเศษอาหารเนี่ยเราก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายพี่น้องครับโดยที่มันบ่เป็นคราบติดเลยพี่น้องครับตัวนี้ดีมากเอาไปใช้งานกันครับหากพี่น้องกำลังตามหาชั้นวางเตาแก๊สสแตนเลสขอนับจากร้านนี้เลือกขนาดที่ตะกร้าล่างครับ